ยินดีต้อนรับเข้าสู่ part 2ของการรีวิวคอลเลกชัน Squishy นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะมารีวิวพวกผลไม้กันนะคะ ปี 2009 ชิ้นนี้นะคะจะเป็นส้มค่ะ ชิ้นที่ 2 จะเป็นเมลอนค่ะ ชิ้นที่ 3 จะเป็นองุ่นค่ะ ชิ้นที่ 4 จะเป็นสับปะรด ชิ้นที่ 5 จะเป็นพีชค่ะ ชิ้นที่ 6 จะเป็นเชอร์รี่ ชิ้นที่ 7 จะเป็นแอปเปิล ชิ้นที่ 8 จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ชิ้นที่ 9 จะเป็นเชอร์รี่สีชมพูนะคะ ชิ้นที่ 10 นะคะจะเป็นกล้วยค่ะ 11 นะคะจะเป็นสตรอเบอรี่คู่แบบนี้ 12 นะคะจะเป็นองุ่นสีชมพูค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ผลไม้เนี่ยเราจะขาดสตรอเบอรี่แบบนี้ที่เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะคอลเลกชันนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมพัฟนะคะ มันจะมีพวกที่เป็นแบบเค้กด้วย แต่ว่าอันนั้นเรามีงบไม่ถึงจริงๆ ราคาแรงมากนะคะ ทุกคนก็เลยได้แต่เก็บครีมพัฟแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะเราจะมารีวิวคิตตี้ที่เป็นมาสคอตกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับไส้กรอกนะคะ ไม่แน่ใจคืออะไรแต่ว่าแข็งมากทุกคน เราเก็บเพราะว่าเราอยากมีมาสคอตคิตตี้นะคะ ไม่ได้สนใจเรื่องแบบความ slow หรืออะไร อันนี้จะเป็นคิตตี้เลมอนนะคะ เป็นมาสคอตเลมอนหน้าตาแบบนี้คิตตี้แม่ครัวนะคะ ถือกระทะด้วยน่ารักมาก มีป้ายชื่อด้วยทุกคน พวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ slow นะคะ จะออกนิ่ม มาสคอตใบเมเปิลนะคะ อุ้มคิตตี้ อันนี้เราได้มาราคาสูงมากทุกคน ซื้อมาจากสิงคโปร์ เค้กแคสเตลล่าอุ้มคิตตี้นะคะ เนื้อเหมือนกันเลยนิ่มเด้ง ได้มาจากสิงคโปร์อีกเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ ตัวสีแดงๆ อุ้มคิตตี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจอีกเช่นกันนะคะว่าคืออะไร ถัดมานะคะจะเป็นคิตตี้ในชุดสีแดงแบบนี้ อันนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow มาก เราคิดว่ามันน่าจะเป็นซีรีส์แบบว่าคล้ายๆกับพวกนี้นะทุกคน เนื่องจากว่ามันมีตัวแบบนี้เหมือนกันด้านหลัง คูมามงกับคิตตี้ค่ะบนปราสาทโอซาก้า สวยมาก แล้วเราก็เคยมีแบบชิ้นเนี้ยแบบหลายชิ้นมาก แล้วเราก็ขายทิ้งซื้อใหม่ขายทิ้งซื้อใหม่ เพราะว่าชิ้นที่เรามีเนี่ยสีลอก แต่พอซื้อมาใหม่ก็ค้นพบว่ามันสีลอกเหมือนกันหมดนะคะ เป็นนิ่มๆเด้งๆนะคะ คูมามงอุ้มคิตตี้นะคะ คิตตี้อุ้มคูมามงนะคะ น่ารักมากค่ะทุกคน เราชอบตัวที่เป็นมาสคอตมากๆเลย ถัดมานะคะจะเป็นพวกคิตตี้ที่เป็นมาสคอตท่านี้นะคะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแท็กจะเป็นแบบนี้นะ คิตตี้ชุดดำนะคะ แล้วก็คิตตี้หลับตาแบบนี้ค่ะ 3 ชิ้นนี้เป็นครบเซตนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคิตตี้รุ่นสบู่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีขาว หอมมากๆเลยทุกคน ถึงแม้ว่าจะผลิตออกมานานมากแล้วแต่กลิ่นยังอยู่นะคะ ปี 2012 อะ เสือดาวนะคะ คิตตี้สีดำนะคะ ตัวสุดท้ายของคอลเลกชันสบู่ค่ะ เป็นเสือดาวสีชมพู ต่อไปนะคะจะมารีวิวโบมาการองกันนะคะ พวกนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นปี 2010 หมดเลยนะคะ อันนี้ไม่มีแพ็กเกจ ori เป็นสีที่หายากนะคะ สีช็อก ส่วนพวกนี้จะมีแพ็กเกจ ori นะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ออกแบบ มุกๆนิดนึง สีชมพูเข้มนะคะ แล้วก็สีแดงค่ะ ซึ่งน้องแบบเริ่มสีลอกแล้วทุกคน ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นพายมันม่วงนะคะ หน้าคิตตี้ ไอติมคิตตี้นะคะ จะมีทั้งหมด 4 แบบนะคะ นี่จะเป็นแบบที่ 1 เป็นสีขาวแล้วก็สีชมพูนะคะ แบบที่ 2 นะคะ เป็นชมพูแล้วก็มิ้นท์ แบบที่ 3 นะคะ จะเป็นมิ้นท์แล้วก็สีชมพูแบบนี้ แบบที่ 4 จะเป็นสตรอเบอรี่กับช็อก ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นเค้กโรลคิตตี้นะคะ ที่ค่อนข้าง rare แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่มี tag นะคะ แล้วก็จริงๆมีแพ็กเกจ ori แต่ว่าเรารื้อออกมาเมื่อกี้แล้วก็มันน่าจะปลิวไปแล้วนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นพวก shortcake คิตตี้นะคะ สีชมพูเป็นเนื้อเค้กช็อกนะคะ สีขาวนะคะ เนื้อเค้กช็อก สีขาวนะคะ เนื้อเค้กสตรอเบอรี่ แล้วก็สีช็อกเนื้อวานิลาค่ะ แต่เราคิดว่าคอนนี้เราน่าจะมีไม่ครบเซตนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามันขาดสีไหน ส่วนสีนี้เนี่ย เราก็ไม่เคยเห็นแบบที่มันมีป้ายนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้มันคือรุ่นอะไรกันแน่ ถัดมานะคะจะเป็นช็อกโกแลตบาร์หักได้ค่ะ อันนี้จะเป็น white choc นะคะ แพ็กเกจ ori หมดเลย สีชมพู แล้วก็สีช็อกโกแลตค่ะ ถัดมานะคะ ใกล้จะหมดคอลเลกชันคิตตี้กันแล้วนะคะ จะเป็นโดนัทกล่องแบบนี้นะคะ ที่เป็นรุ่นของฮ่องกง จะขออนุญาตไม่แกะออกมานะคะ เนื่องจากว่าไม่อยากทำให้กล่องขาดนะคะ ตัวนี้จะเป็นโดนัทสีชมพูราดซอสสีขาวนะคะ สีชมพู powder นะคะ พวกนี้เนี่ยจริงๆ slow นะทุกคน แล้วก็หอมมากๆ powder นะคะ สีมาร์ชเมลโล่นะคะ ราดซอสสีชมพู สีช็อกราดซอสสีชมพู ถัดไปนะคะ รุ่นเดียวกันเนี่ยก็จะมี Hello Kitty Cream Puff ด้วยนะคะ อันนี้แบบที่ 1 นะคะ แบบที่ 2 นะคะ แบบที่ 3 นะคะ แบบที่ 4 นะคะ แบบที่ 5 นะคะ แล้วก็แบบที่ 6 ค่ะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ สงสัยว่าโอ้หน้าตาครีมพัฟข้างในเป็นยังไง เราจะเปิดให้ดู 1 ชิ้นนะคะ มันจะมี ball chain ด้วยนะคะ นี่เราเก็บแยก นี่นะคะจะเป็นหน้าตาครีมพัฟ Slow มากๆทุกคน โอเคค่ะทุกคนมาถึงกล่องสุดท้ายนะคะของ Squishy Kitty ทั้งหมดที่เรามีนะคะ พวกนี้จะเป็น Squishy ซองแดงนะคะ ที่คนเขาเรียกกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีแบบไหนบ้าง ชิ้นแรกนะคะจะเป็นบิสกิตคิตตี้นะคะ สีเหลืองนะคะ แล้วก็มี sprinkles มีไส้ครีมตรงกลาง แพ็กเกจจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ บิสกิตช็อกโกแลตนะคะ บิสกิตช็อกโกแลตแบบไม่มี sprinkles นะคะ ชิ้นนี้จะออกแข็งนิดนึงนะคะ แบบสุดท้ายนะคะ สีเหลืองไม่มี sprinkles ต่อมานะคะจะเป็น Toast Kitty นะคะ แบบ strawberry drizzle Toast marble เป็นแบบนี้ Toast ธรรมดานะคะ แล้วก็ toast ช็อกโกแลตนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพวกมาการองอันนี้จะเป็นสีชมพู สีฟ้านะคะ ซึ่งตัวนี้แพ็กเกจเล็กมากถ้าเทียบกับอันนี้นะคะดูดิ แล้วก็ดีไซน์แพ็กเกจก็ไม่เหมือนกันด้วย สีชมพูเข้มนะคะ สีเหลืองนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นสตรอเบอรี่คิตตี้นะคะ ที่มี dip ช็อกโกแลตต่างๆ อันนี้จะเป็น white choc นะคะ ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ dip straw นะคะ ต่อไปจะเป็นมาร์ชเมลโล่นะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดเราขาดอยู่ 2 สีนะคะ คือไส้สีเขียวแล้วก็ไส้สีช็อกนะคะ อันนี้ที่มีจะเป็นไส้สีแดง ชมพูเข้มนะคะ ชมพูอ่อน ส้มนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ จะเป็นพวกมินิโดนัทคิตตี้นะคะ เราคิดว่าเราน่าจะมีครบแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสีที่หายากที่สุดคือเป็นสี peanut นะคะ หลายๆคนจะเรียกว่าเมเปิลแต่ว่าถ้าดูข้างหลังเขาจะเขียนว่าเป็น peanut นะคะ hot pink นะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลต drizzle ชมพู sprinkles นะคะ ชมพูอ่อน drizzle นะคะ powder นะคะ ช็อกโกแลต drizzle นะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายค่ะจะเป็นช็อกโกแลต sprinkles หมดแล้วนะคะกับคอลเลกชันซองแดงนะคะ แต่ว่าเราจะยังหลงเหลือชิ้นนี้นะคะ ที่ไม่ใช่ซองแดงแต่ว่าจะเป็นโดนัทรุ่นนี้นะคะ ซึ่งก็หายากเหมือนกัน อันนี้จะเป็น1ใน2สีนะคะ อีกสีสีชมพูแล้วก็ราดซอสสีขาวนะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลราดสีช็อก ไม่ slow นะคะ แต่น่ารักมากทุกคน
สำหรับการรีวิวคอลเลกชันคิตตี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็สามารถ Request มาได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ว่าอยากดูรีวิว Squishy แบบไหนนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เรากับน้องเฉาก๊วยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ